วันนี้พี่ขวัญจะมาพาพบกับรถที่หลายๆคนกำลังมองหานะคะเพราะความคุ้มค่าของรถรุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะคันนี้จะรุ่นพิเศษนิดนึงนะคะจะเป็น Volks Caravelle นะคะ Comfortline ก็คือเป็นแบบ วี ไอ พี มากๆเลยเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะคะโฟล์คสีดำคันนี้ใครเห็นต้องต้องตาแน่ๆดูโครเมียมนะคะเงาไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นการเปิดประตูด้วยรีโมทก็ได้นะคะจะหรือว่าจะเปิดด้วยมือก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่ขวัญเปิดด้วยรีโมทให้ดูก่อนนะคะภายในสุดหรูนะคะนี่แอร์นะคะมีการติดตั้งเพิ่มไว้แล้วนะคะนี่สวยมากเบาะนะคะใหม่มากนะคะด้านบนไม่มีรอยนะคะด้านข้างก็ไม่มีรอยนะคะคันนี้เลขไมล์แสนสี่แท้ๆสติกเกอร์อะไรควรอยู่อยู่ครบหมดนะคะคุณลูกค้านะแผงควบคุมแอร์นะคะจอโชว์อุณหภูมิในรถนะคะสามสิบสี่องศายี่สิบอันนี้ค่ะทุกอย่างจะ automatic หมดเลยนะคะค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยค่ะดูแผงประตูก่อนค่ะไม่มีตำหนิเลยนะคะมาด้านบนคอนโซลนะคะไม่มีรอยค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วด้านหน้านะคะข้างคนขับนะคะปกติเนี่ยบางคนจะถามว่านั่งได้กี่คนพี่ขวัญนะให้เลยค่ะนั่งได้สองคนนะคะส่วนเบรกมือก็เป็น basic ธรรมดาค่ะกดขึ้นได้เลยนะคะตัวนี้พี่ขวัญบอกนิดนึงว่าน่าจะเป็นเกียร์ตัวเกียร์ตัวใหม่แล้วเป็นเกียร์เจ็ด speed นะคะลูกค้าเป็นรุ่นใหม่ตัว ดี เอส จี นะคะจากสี่ล้านกว่านะคะป้ายแดงนะคะคันนี้เหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะพวงมาลัยพี่ขวัญดูให้แล้วไม่มีตำหนิเลยคอนโซลทุกอย่างไม่มีแตกนะคะพี่ขวัญดูให้แล้วช่องแอร์คันอื่นรุ่นอื่นที่อื่นชอบแตกชอบงัดกันไม่แตกค่ะใหม่มากกิ๊บเลยพี่ขวัญดูด้วยสายตาพี่ขวัญแล้วนะคะนี่เก๊ะใหม่จนไม่รู้ยังไม่มีอะไรเข้าไปลองเลยนะคะพรมเป็นพรมพื้นกระดุมใหญ่แต่เรียบมาส่วนของด้านหลังของห้องโดยสารนะคะก็ค่อนข้างบ้านหลังหนึ่งเลยทีเดียวมีบันไดเหยียบขึ้นนะคะอัตโนมัตินะคะปกติแอร์นะคะก็จะอยู่สองส่วนแต่คันนี้ทำเพื่อคนนั่งโดยสบายๆเย็นสบายแน่ๆนะคะแล้วก็จะมีกระจกกั้นระหว่างคนขับกับห้องโดยสารนะคะเนื่องจากห้องโดยสารด้านในเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเป็นห้อง วี ไอ พี นะคะห้อง วี ไอ พี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากคุยงานไม่อยากให้คนขับได้ยินไม่อยากรบกวนคนขับก็ปิดเปิดกระจกตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเซตคาราโอเกะนะคะเป็นทีวีนะคะมีทุกอย่างให้ครบเลยนะคะตัวนี้นะคันนี้ติดตั้งโดยไทยยานยนต์เนาะพร้อมกับที่ปรับอากาศนะคะนี่เลย ฉ่ำแน่ๆ หอมแน่ๆ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย เพราะว่าเรามีที่กล่องปรับอากาศให้อีก สอง จุดนะคะ นี่รีโมทนะคะ ที่วางรีโมทพร้อม ส่วนด้านหลังก็สามารถปรับเรือนรางตรงรางตรงนี้ได้ ถ้าจะใส่ของสัมภาระเยอะๆ ก็ดันไปด้านหน้าได้ แต่พี่ขวัญบอกเลยนะ คันนี้สมบูรณ์แบบมากๆ คันนี้พร้อมมากๆนะคะ หน้าใหม่ไฟใหม่ประตูสไลด์ประตูดูดนะคะ ออปชั่นนะคะ ด้านในพร้อม วี ไอ พี มากๆเลย ใครอยากได้รีบทักค่ะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทกับดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ใครที่ให้ส่งต่างจังหวัดเรามีสไลด์ด้วยนะคะ วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ